วันนี้เราจะมาดวลกันนะทุกคนนะ ดูความไวไหวพริบของทหารนะ หวังน้องมานะครับ option เต็มๆก็อยากจะเจอเหมือนกันแหละว่าได้เจอขนาดไหนแพ้แพ้เจออะไรนะ
เด้อ วิดพื้นห้าสิบครับ
เวทพื้นห้าสิบโอเค
เมื่อกี้ติดไปแล้วห้าสิบ
อ่า
อ่ะ แก้ขอแก้มือ
เอาการบรรจุ
ครับ
การยิงและการ เปลี่ยนซองแล้วก็เริ่มบรรจุเคลียร์ปืนเรียบร้อย
ครับ ครับ
มาดูกันครับว่าจะเจ้าหรือว่าจะเพิ่มเป็นหนึ่งร้อย
น่าจะเพิ่มนะครับ
พร้อมแล้วยกมือครับ
ครับ
Ready
เฮ้ยพี่ผมลืมแขวนกันลัง ลืมแขวนยังอ๋อโอเคโอเค
เอานะเอานะ Ready up
ปังปังปัง
บังบังบัง อื้อหือสองโอ้ย
ปังปังปัง แป๊บ
บังบังบัง เซฟ
รู้ตัวเองนะครับรู้ตัวเอง รู้ตัวเองนะ
โอเคโอเคร้อยแล้วครับร้อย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 
เอาเรื่องกันทุกคนไปกันต่อ
<laughs>